ครบอายุครบกี่ขวบครับห้าขวบเออวันเกิดออก้าอ้าวร้องเพลงได้ครับ
Happy birthday to you
Happy birthday to you
รอบเดียว
ให้ผมถือไหมให้ผมถือไหม
Happy birthday
แล้วแต่งเข้าไปสิ
Happy birthday to you
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
เทียนละลายแล้วครับ
ร้องอีกไหมร้องอีกไหม
ไอ้รอบเดียวเอารีบๆร้องเอารีบๆร้อง Happy birthday เร็ว
Happy birthday to you
อ้าวเป่าได้แรงเอ้ยแรงแรงอีก
เฮ้เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน
มันเกิดใครเนี่ยมันเกิดใครเนี่ยไม่ห้ามเป่าจะพืบทีเดียว
กด stop
ค่ะ
เทียน.